สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วครับ กับการรายงาน รถ Honda ในแต่ละอู่แต่ละคันที่จะไปงาน Honda Day ครับ วันที่ 29-30 มกราคมนี้ วันนี้ ผมจะไปอู่ Rabbit Garage อู่กระต่ายครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมชื่อ Rabbit แต่ว่าเดี๋ยวไปถามกัน ก็เขามีรถประมาณ 4 คันมั้งที่เขาบอก ที่จะส่งเข้าประกวดในงาน Honda Day ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ ประกอบใหม่ทั้งคัน มาดูกันว่า ผลงานเขาณวันนี้นะที่ดูก็คือมาดูกันว่า รูปทรง ของเครื่องของรถ เขาจะเป็นอย่างไร พาไปดูครับ ทำไปทำไปไม่ต้องสนใจกล้องทำไปกล้องไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง อย่ามองกล้อง เหมือนที่นี่ไม่มีกล้อง ยังอีก
อุ้ย
<laughs> อันนี้คันนี้ไปลงแข่งด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อันนี้ลงแข่งด้วย แต่ว่า ยังไม่เสร็จเลย
มีเวลาอีก ไม่นานนะ
สิ้นเดือน <laughs> ดูเหมือนจะนานนะ
<laughs> โอ้โหเครื่องน่า ใช้ดีเหลือเกิน ครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในอู่ของ Rabbit Garage ทำไมอู่ลับใช่ไหมทำไมถึงชื่อว่า Rabbit Garage
เป็นชื่อเป็นปีเกิดผมเกิดปีกระต่าย
อ๋อปัวทอ อ๋อเหมือนผมเลย แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
โอ้ ผมก็นึกว่าตอนแรกผมนึกว่าชื่อต่าย ผม
คน
ยังเรียกว่าต่ายอยู่พักหนึ่งเลย
คนหลายๆคนยังคิดว่าผมชื่อต่ายครับ
ผมเรียกว่าต่ายอยู่พักนึงเลย แต่ชื่อเบนซ์นะฮะ
ใช่ชื่อเบน
เบนซ์ ผมมาเนี่ยเพราะว่า จะมาถ่ายผมไปตามถ่ายตามอู่ต่างๆที่เอารถลงแข่ง
ครับ
Honda Day
ครับ
นะฮะพอดีว่าผมก็เห็น ใน Facebook
ครับ
ของเบนซ์ว่ากำลังทำ
ครับ
รถอยู่เหมือนกันที่จะมาลง Honda Day
ใช่
มีอะไรบ้าง ที่จะ นำเสนอเกี่ยวกับอู่นี้เพื่อที่จะเอารถไปลงในงาน Honda Day
หลักๆผมจะเน้นเป็นในรถ street ซะส่วนใหญ่เพื่อให้ลูกค้าได้ขับเอง
ครับ อ๋อ
ใช่เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่า
เพราะ
เป็นเทอร์โบ Street
ครับ
2 คัน แล้วก็ K Series Street 2 คัน
เฮ้ยมันก็โอเคนะเพราะว่า ถ้าสมมติทำรถที่มันเป็นรถแข่งจ๋า
ครับ
หลายหลายหลายคนที่ไม่รู้
ครับ
คิดว่ามันขับง่ายนะมันไม่ได้ง่ายนะ
ใช่ครับพวกนั้นต้องมีคนขี่ ที่ค่อนข้างแม่น
ใช่
ผิดพลาดน้อยที่สุด
ใช่
แต่อย่างนี้ก็คือรถ street ก็คือลูกค้าลงทุนเองก็สามารถขับเอง
เพราะเขาขับเองได้อยู่แล้วทุกวัน
เราสามารถทำอย่างเดียวทำไงให้ดีที่สุดให้พร้อมที่สุด
อ่า
แล้วที่เหลือก็คือหน้าที่ลูกค้า
เออเออ
ใน track ความสนุกก็จะอยู่ที่เขา
เออ
ผมก็เลยจะเน้นไปทาง
ไอเดียดีเหมือนกัน
รถ street เยอะ
อืมแล้วคันนี้คืออะไรยังไงบ้าง
คันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบ street ก่อนครับ แต่
คันนี้เป็นเครื่องอะไร
เป็นเครื่อง R18 ครับ
R18 ที่มากับรถเลย
มากับรถเลยครับ ใช่
R18 มันเป็นเทอร์โบป่ะหรือว่าเป็น
เป็น NA ครับ
NA แต่เอามาใส่เทอร์โบ
ใช่
เราต้องทำอะไรกับเครื่องมั่งในการที่จะทำเทอร์โบ
คันนี้ก็ค่อนข้างชุดใหญ่อยู่เหมือนกัน คันนี้ก็ ผมขยาย TC เป็น 2,000
อ๋อ1,800เป็น2,000โอเค
ครับ
อ่า
custom ก้าน custom ลูก ปลอกดาตัน
โอ้
ก็ฝาสูบขยายวาล์ว1 มิล ชุดใหญ่อะครับ
อืมอืมอืม
ฝาทำโฟลแลบอันนี้
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ เป็น8หัวฉีด
ครับ
ท่อรั่วไม่ดี แล้วพวกนี้ก็ต้อง custom เองสร้างเองหมดเลยอันนี้ทำเองหมดเลย
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่มีขาย
อ่า อ่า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 
ใช่คือบล็อกนี้ไม่มีแทบจะไม่มีของซิ่งขายเลยครับ
อ๋อ
ก็คือสร้างเองหมดเลย เป็น8หัวฉีด
ครับ
กล่องก็จะเป็น Max ECU
อืม
เทอร์โบเป็น GT 42แต่ว่าลูกค้าชอบหน้า HK
อ่า
ก็เลยต้องสรรหาไปทำหน้า HK ให้ลูกค้า
<laughs> อ่าแต่มันหล่อนะ
ลูกค้าไม่ ชอบหน้า Precision Precision จะใหญ่กว่านี้ครับ
อ๋อเออแต่มันแหม
ใช่
SKS มันก็นะ
ใช่ แต่ลูกค้าคือโฟกัสต้องเป็นหน้า HK
ครับ
ก็ต้องเป็นหน้า HK
<laughs> เออก็ดีเหมือนกัน
ประมาณนั้น
คันนี้กะว่าจะสักกี่ม้า คาดว่า หวังว่า
น่าจะ 800บวกอะครับ
โอ้
จริงๆแล้ว800บวก
800บวก แต่รุ่นนี้เครื่อง R มาทำเทอร์โบเพื่อลงแข่งนี้ก็เยอะไหมทำเยอะไหม
เยอะครับเยอะ
เยอะเหรออ๋อ
แต่เอาจริง ๆ แล้วมันก็จะไปรวมกับรุ่น Turbo Street ได้
อืม อืม
มันจะไปรวมกับรุ่น Turbo Street ได้เลย
แล้วมันแบ่งซีซีไหม
ไม่แบ่งครับ
อ๋อก็เต็มเลยก็ในเครื่องนั้นๆก็สามารถทำอะไรก็ได้
ใช่ ทำอะไรก็ได้แต่ว่ารถต้องเป็นยางเรเดียน เกียร์ต้องเป็นเกียร์ H pattern ซิงคอมเมนอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อ่า
แล้วก็มีแอร์
อ๋อ อืมอืมอืม
ท่อออกท้าย
ครับ
ใช่
อ๋อโอเค
แต่อนาคตก็อาจจะไปเป็น รุ่นยางนิ้วถ้ารถเสร็จสมบูรณ์
อ่าโหถ้าคันนี้ไปยางนิ้วนี่โหดเลยนะ
เพราะว่า ใช่ครับ
โหดเลยนะ
ต้องรอระบบส่งกำลังมาว่าไม่ทันจริงๆเพราะถ้าใส่นิ้วเกียร์เดิม ซิงคอมเมดไม่น่ารอดแน่
เอาไม่อยู่ อืม เออน่าสนใจน่าติดตาม
ครับผม
น่าติดตามมีคันไหนอีก
ก็จะมี
เห็นคันคันเหลืองอันนี้
คันนี้ก็จะเป็น NA Street
อ่า
อาจจะวิ่ง 2 รุ่นครับ
ครับ
เป็น NA Street กับ Super 4NA ก็กำลังทำเครื่องอยู่
ครับ
ใช่
อืม
คันนี้ก็
มีตัวอย่างนี่ตัวอย่าง
ใช่
ID ท่อ ID คันนี้
ใช่ ใช่
โหดมาก
คันนี้ก็ชุดใหญ่อยู่เหมือนกัน
โอ้โหแต่ละคันนะ อ่ะอีกคันคันไหน
คันนี้ก็จะเป็น NA Street
โอ้ DC2 เลยเหรอ
DC2 ให้ลูกค้าขับเอง
รอๆเลย
ใช่
เฮ้ยผมว่าคอนเซปต์ดีคือทำรถ street ให้ลูกค้าขับ
ใช่
เราไม่เหนื่อย
เราไม่เหนื่อยแล้วก็พลาดมาก็เราก็ไม่โดนด่าด้วย
เออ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 
จะออกฟาวก็เรื่องของลูกค้าแล้ว
เออมันก็สนุกนะเออผมว่าไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่
นะ รถใครรถมันเลย
รถใครรถมันเราเตรียมรถให้พร้อมอย่างเดียวเตรียมให้เขา
อ่า แล้วมีคันไหนอีก
maintenance แล้วก็จะมี
มาไป
เทอร์โบเป็น B ครับเป็น B Street
โอ้โห บีนี่แสดงว่าลูกค้าคันนี้ยัง เรียกว่าโอสกู
ใช่ใช่ใช่
ยังอยากจะยังชอบ
ยังชอบ B Series
ความเป็น B ของมันอยู่
คันนี้ก็
โอ้คันนี้ก็ ไม่ต้องถามนะเต็มใช่ไหม
เต็มครับก็ครบ อะไรที่แข็งแรงก็จะพยายามใส่เข้าไปมากที่สุด
อยากจะถามว่า มัน
ครับ
ผมเห็นถ้อยดีหลายๆยี่ห้อ
ครับ
มันแตกต่างกันตรงไหนเลือกใช้ยังไง
อันจริงๆอันเนี้ยข้อดีเนี้ยเป็นไต้หวัน
อืม
ถามว่าหนึ่งคือราคารับได้
อืม
ไม่ได้แพงเวอร์แล้วก็ ถามหลับโปรเจกต์ที่อยากจะได้คือ600แรงม้าผมว่ามันพออยู่แล้ว
อือฮึ
ก็เลยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปเป็นสกังหรืออะไรที่มันแพงมาก
อ๋อ อ่า
อันนี้ก็คือยังเป็นหลักพันอยู่
ครับ
แต่ถ้าเป็นโดดเป็นพวกสกังก็คือ30,000กว่า
อ๋อ
ก็ ถามว่าดีกว่าไหม
อ่า
ถ้าบวกแรงม้าเยอะๆสกังก็ต้องดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
รีดแรงม้าได้เยอะกว่า
มันมีแรงอัดแรงดันแรงอะไรอ่ะมันก็
ใช่ แต่อันนี้คือ target เรา600ก็
ครับ
ผมว่ามันเหลืออยู่แล้วไง
อืม
ประมาณนั้น
600 B Turbo
ใช่
ทำเต็ม
ใช่
น่าสนใจโอ้แต่ละคันแต่ละเครื่องนี่เป็นอะไรที่น่าติดตามครับเพราะว่า มันก็อย่างที่บอกมันไม่ได้จบแค่นี้พออันนี้ไปลอง
ใช่ ใช่
ได้ระดับหนึ่งแล้วถ้าจะขยับมันก็เป็นอะไรที่น่าติดตามและน่าสนุกกว่าเดิม
ใช่ อันนี้ก็ลูกค้าขับเองเหมือนกันครับก็
อืม ครับ
ส่วนใหญ่จะให้ลูกค้าขับ
ครับ
เอง
แล้ว เนี่ยโหผมเห็นแต่ละคันนี่ยังลื้อกันอยู่เลยแล้วใครเป็นคนทำสายใครเป็นคนจูนใครเป็นคนอะไร
ครับ เป็นน้องเก่งเป็นคนทำสายไฟ
น้องเก่ง
กล่องก็จะเป็น Mac ECU ทั้งหมดเลยครับส่วนใหญ่
จริงป่ะ
ใช่ ได้เป็นน้องเก่งเป็นคนทำสายไฟให้จูนให้
อืม น้องเก่ง
ก็
น้องเก่งทำเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นน้องมาหัด
ผมมาสายมั่ว
<laughs>
มาสายมั่วๆเอา
เอาสายนู้นสายนี้มาก็
ก็ใช่อะ
พันๆกันไป
ก็บางทีเอาแบตไปเข้า พวกนู่นนี่นั่นมั่งอะไรนะครับ
<laughs> โอ
เอาไป้ช็อตเขาเล่น
<laughs> เออดีเหมือนกันนะ
มี
มาศึกษามาลองวิชา
อ่า คือ
แล้วมีงานไวริ่งจูนอะไรเงี้ยก็น้องเก่งก็ ผมก็จะเรียกน้องเก่งส่วนใหญ่ก็ให้น้องเก่งมาช่วยมา
อ๋อ เก่งนี่มาจาก เค
มาแอฟริกาครับผม
ย
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> เคยแข่ง drag อยู่
เคยแต่นานแล้ว10 กว่าปีละตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่เริ่มรู้จักรถซิ่งก็เริ่มแข่งเลย
อ่า อืม
แล้วก็มาดิฟ
ใช่
คงหลายๆคนคงเกิดไม่ทัน
แล้วก็ ใช่ ผมก็ยังเด็กอยู่นะ
<laughs> แล้วก็มา drift
<laughs> แล้วก็มา drift
มาดา drift แล้วก็มาชวนคนนี้ไป drift ซะแล้ว
ใช่ครับ
ชวนไป drift แล้วคนนี้ก็ชวนกลับมา drag อีก
<laughs> เออ
สลับกันไปสลับกันมา
เออมา คือเก่งก็มาเป็นในดูในเรื่องของ วายสายการใส่ไฟแล้วก็จูน
ใช่ครับ สายไฟแล้วก็จูน
อืม
แค่เล็กๆน้อยๆมาช่วยเฉย
อ่า
ใช่
จูนรถ drift กับรถ drag มันแตกต่างกันไหม
ต่างกันนะพี่ต่างพอสมควรแต่ว่าถ้าเรื่องสไตล์เครื่องเรื่องอะไรแต่ละอย่างเนี่ยเพราะว่าเครื่องอาจจะใช้ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะว่านี่มันเป็นสาย
อ่า
Honda โดยตรงใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ที่ผมเล่นเนี่ยรถ drift เนี่ยก็จะเป็น LS V8 เป็น JZ บ้างอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
คือเครื่องก็แตกต่างกันไป
ครับ
ใช่อย่างเนี้ยมาเจอ Honda เนี่ยก็จะมีทั้งเทอร์โบ
อืม
มีทั้ง K เครื่อง R18 แต่ละอย่างแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันเลย
อืม
ในเครื่องหนึ่งตัวเนี่ยมันจะมีทั้ง
อ่าใช่ใช่
VTEC มีทั้ง
วีวี
VV
เออใช่จริง
คือครบเลยอะอยู่ในเครื่องตัวเดียวกัน
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็เป็นเครื่องสี่สูบอีกต่างหาก
อ่า
ใช่นั้น
เออหลายหลายบล็อกหลายซีรีส์แล้วเกิน Honda
เราก็ต้องเหมือนเราต้องเริ่ม ใช่เราต้องศึกษาเริ่มต้นใหม่หมด
ครับ
ใช่ว่าหลักการทฤษฎีการทำงานแต่ละอย่างเนี่ยมันทำงานยังไงบ้าง
อืม
เราต้องใช้อะไรเป็นปัจจัยหลักในการทำแต่ละอย่าง
อืม อืม
ใช่
เออก็น่าติดตามนะเพราะว่า อย่างที่บอกคือเก่งเคยแข่ง drag มาก่อนนานละนานมากละ
นานแล้วอะตั้งแต่เด็กๆผมว่าผมจำไม่ได้จำไม่ค่อยได้จำได้เฉพาะบางเหตุการณ์
เออ โอ้โหนี่มันเป็นคำพูดที่แปลกมากนะตั้งแต่เด็กๆจำอะไรไม่ได้แล้วมัน
มัน
แล้วแข่ง drag นะไม่
ผมเริ่มจูนรถครั้งแรกเลยอะอายุ11 ขวบ
เออ
หลังจากนั้นอ่ะผมก็เริ่มขับรถ drag มาเรื่อย
เออ
ขับเล่นนะแต่ว่าไม่ได้แข่งจริงจัง
เออ
แล้วก็มาแข่งจริงจังในงานรู้สึกจะ Souped Up
เออ
แต่ปี2010ทอด2005หรือ2006ผมจำไม่ได้
เออเออเออ
แล้วก็หยุดไปแล้วก็มาเป็นงานของ
ดิฟอย่างเดียว
เลฟ ออปชั่นตอนนั้นออปชั่นยังมีหนังสือ
ออปชั่น
อ่าใช่ใช่
อยู่ ก็มาแข่งอยู่พักหนึ่งแล้วก็หยุดไปแล้วก็มาเป็น
เออ
drift เลย
โอ้โหเนี่ยตอนนั้นผมก็เกิดไม่ทันเหมือนกันนะ ตอนนั้นผมแบบเพิ่งกลับมาจากอเมริกาคือยังไม่ได้เข้าวงการ
<laughs> นานมาก ตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าจำได้นี่คลองห้าเพิ่งเปิดใหม่ๆด้วย
drag ไทย ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เพิ่งเปิดใหม่ๆเลย
อ๋อ เออนั้นก็
ลองดูกลับมาย้อนดูว่าการเวลาผ่านไปอะไรเราพัฒนาขึ้นบ้าง
นี่คันนี้ผมว่าถ้าสมบูรณ์เมื่อไหร่ผมให้น้องเก่งขับ
โอ้โหเออก็ดีนะ
รอดู
คันนี้ผมให้น้องเก่งขับใช่
ตัวเบาตัวเบา
รอดูรอดู
ตัวเบาน่าสนใจ
เพราะน่าจะเหมาะกับรถแรงม้าที่เยอะอยู่
น่าติดตาม อ่า
น่าจะ ดูคุมได้อยู่
ครับน่าสนใจน่าติดตามน่าติดตาม
ลองดูลองดู
โอเคก็ฝากติดตามเนี่ย
ได้
ทีมเนี่ยที่ก็เรียกว่าทีม
และบิด
Rabbit
และปิด
และบิด
Rabbit Garage
ใช่
เออก็
ทีมนี้นี่ส่งรถประกวด Souped Up ทุกปีอยู่แล้ว
เออรถก็ถ้าคน
ใช่งานใหญ่ๆก็ส่งรถประกวดตลอด
เห็นรถก็จำได้เดี๋ยวผมเอาภาพรถเก่าๆ insert ให้ดูแต่ว่า
ได้ได้
นั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่งทีมอีกหนึ่งอู่ที่น่าติดตาม
สายเฮดสายเฮด สายเฮด
นะเพราะฉะนั้น มันโปรเจกต์
ดิฟแดกเลสทางลงทางเรียบทางเรียบก็จะมีก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับทางเรียบก็ทำ
อ๋อ
ได้เลย สำหรับสาย
ทางเรียบ
H เลยอ่ะโดยตรงสาย Honda
อ๋อทางเรียบจะ หาคน test รถก็ติดต่อมาได้นะครับผมมี
อ่า
ปีละการเด็ก
<laughs> รายการ
test เด็ก test เด็ก test
โอเคโอ้โอเควันนี้แหมจุใจก็ติดตามฝากติดตามนะฮะ
ครับผม
Rabbit Garage
ได้
น้องเก่งแล้วก็เบนซ์
เรา
ครับ
นะครับแล้วก็ฝากติดตามเขาแข่ง drift ด้วย
ใช่ครับเดือนหน้าครับ
เดือนหน้า
ครั้งแรกสนามแรก
<laughs> เออ
ครั้งแรกสนามแรกก็ติดตามเชียร์พวกเราด้วย
เพิ่งจะเรียกว่า หัดขับกี่วันเองเอาเป็นวันนะ
3 วันที่ 3
หัดขับ 1 วัน หัดขับ1 วัน
อ่า
เข้าไลน์1 วัน
อ่า
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะแข่งแล้วครับ
แล้วก็เนี่ยเพิ่งเนี่ยแล้วเพิ่งวันที่3เพิ่งผ่านไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เดี๋ยว
อ่าแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าแข่งเลย
ใช่
แข่งเลย
ใช่น่าจะประมาณ5ครั้งซ้อมก่อนแข่ง
โอ้ อืม
5วันก่อนแข่งแล้วก็แข่งเลย
เอาไว้โอ้นี่ครบเครื่อง
ใช่เอาทุกงาน
เดี๋ยวเราให้กรรมการไป
ไปหมด
ซ้อมแข่งด้วยซ้อมด้วย
ซ้อมแข่ง
<laughs> รอ
กรรมการยังคาใจอยู่ยังโค้งแรกเปิดยังไง
เดี๋ยวต้องเร็วขึ้นแล้วต้องเร็วขึ้น
ต้องเร็วขึ้นรถแรงขึ้นแล้วครับเชิญกรรมการไปขับได้เลย
เออเออไว้เดี๋ยวลอง
ครับผม
โอเคก็นั่นแหละก็ฝากติดตามแล้วกันว่า Rabbit Garage ในรายการ Honda Day
ครับ
จะเป็นอย่างไรวันนี้ขอบคุณครับ
ได้
ขอบคุณคร
ครับผัมครับผม
บ